หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะทรุดทรุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ ทรุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ สวัสดีค่ะ ตอนนั้นประมาณ ประมาณเซนหนึ่งค่ะ มีอาการปวด ปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ รู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็แรกหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่สาวอะค่ะ คือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำ ชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีกหนึ่งอาทิตย์ผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะทรุดทรุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ ทรุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ มารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีก มันมันยิ่งทรุดทรุดทรุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมา ทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ